สายบุญทั้งหลายทราบกันหรือยังครับว่า ใจกลางเมืองอุดรธานีมีพิพิธภัณฑ์พระธาตุพระอริยสงฆ์ไทย รวมอัฐิธาตุเกศาธาตุและพระอังคารธาตุของครูบาอาจารย์พระสายปฏิบัติที่แปรรูปเป็นพระธาตุแล้วกว่า 400 องค์ ขับเลยสี่แยกหนองคายตรงไปประมาณ 200 เมตร เลี้ยวซ้ายที่ซอย 5 ตุลา 1 ก็ถึงแล้วครับ เปิดประตูเข้าไปก็จะเจอกับห้องโถงขนาดใหญ่ โดยห้องข้างในสุดจะมีพระบรมสารีริกธาตุไว้ให้สักการะ ในบริเวณห้องโถงมีการจัดแสดงออกเป็น 3 ส่วน ส่วนที่เยอะที่สุดก็ส่วนของพระธาตุนี่แหละครับ หลวงปู่ขาว หลวงปู่มั่น หลวงปู่แหวน หลวงปู่เทศ หลวงปู่คูณ หลวงตามหาบัว หลวงปู่ลี และพระอริยสงฆ์รูปอื่นๆ อยากให้ทุกคนไปเห็นกับตา เพราะนี่คือพิพิธภัณฑ์พระธาตุที่ใหญ่ที่สุดในอีสาน บอกเลยนะครับว่าบางวันถ้าใครโชคดีหน่อย ก็อาจจะได้เจอกับครูบาอาจารย์พระสายปฏิบัติที่ท่านมาเยี่ยมเยือนที่นี่ นอกจากพระธาตุแล้วที่นี่ยังมีรูปปั้นเหมือนจำลองของพระอริยสงฆ์ด้วยนะครับ รูปปั้นบางองค์คือหาชมยากจริงๆ และส่วนสุดท้ายที่ทุกคนต้องไม่พลาด นั่นก็คือโซนจัดแสดงแผ่นจารทองเหลืองลงอักขระ ผมนับถือจริงๆ กับการได้มาแต่ละแผ่น ถือว่าเป็นบุญตาจริงๆ กับการได้มาชมที่นี่ มีโอกาสอย่าลืมไปกันนะครับ พิพิธภัณฑ์พระธาตุและพระอริยสงฆ์ไทย เปิดทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์ 8 นาฬิกา 30 นาทีถึง 16 นาฬิกา 30 นาที สายบุญเรียนเชิญครับผม